วันนี้รื้ออีกหนึ่งแปลงนะคะ เห็ดวายแล้ว ก็เริ่มจะรื้อออกทีละแปลงทีละแปลง เมื่อวานรื้อแปลงหนึ่งก็เพาะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะรื้อออกไปก่อน รอเชื้อเห็ดมาก่อนเชื้อเห็ดหมดแล้ว รอเห็ดเชื้อเห็ดชุดใหม่มาเราค่อยเพาะใหม่ อันนี้เราจะรื้อเอาไปกองไว้ข้างหน้าก่อนนะคะ รื้อออกเอาผ้ายางไปซักก่อนค่ะ ซักน้ำตากแดดแล้วกลับมาใช้ใหม่ ตอนนี้รื้ออีกหนึ่งแปลง อัดก้อนอย่างเงี้ยอัดบล็อกเนี่ยมันจะรื้อง่าย เนี่ยยกออกเป็นก้อนแบบนี้เลยเนี่ย จะรื้อง่ายเนี่ย ตักใส่ให้เต็มเลย อันไหนที่เห็ดมันวายแล้วเราก็ลื้อออก ทีละแปลงทีละแปลง เดี๋ยวเราก็เพาะใหม่เอาผ้ายางไปล้างน้ำตากแดดก่อน ฆ่าเชื้อรา มืดฝนมาอีกแล้วเนี่ยตอนบ่ายเนี่ย ฝนมาอีกแล้วจะตกอีกแล้วช่วงบ่าย เหนื่อยตอน ขนมาอัดบล็อก เหนื่อยตอนขนออกไปทิ้ง ยิ้มออก ตอนได้เก็บเห็ดขาย เก็บเห็ดขายได้ยิ้มทุกวัน ได้มากได้น้อยก็ยิ้มได้ทั้งวัน มีความสุขตอนได้เก็บเห็ด ตอนได้ตังค์ ตอนทำก็เหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยน้อยนะเหนื่อยมาก เหนื่อยมากจริงๆ เหนื่อยก็สู้ค่ะ เพราะว่างานอยู่ในบ้าน ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใคร ธุรกิจของเราเอง ทำมากก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อย ลงทุนไม่เยอะค่ะทำเห็ดฟาง ลงทุนหลักพัน ขายได้หลักหมื่น พูดไปใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเด้อแต่ทำได้จริงๆนะป้าน่ะ ถ้ามันได้ร้อยกว่าโลอ่ะ รอบหนึ่งมันได้ร้อยกว่าโล ส่งแปดสิบบาท ถ้าได้ร้อยโล มันก็ได้แปดพัน ลงทุนแค่สองพันบาท ขายเห็ดได้แปดพันอ่ะร้อยโล แต่มันได้เยอะกว่าร้อยโลนะ ยังไม่ได้ก็ร้อยยี่สิบ ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้าสิบก็ได้มาแล้วรอบหนึ่ง แปลงไม่กี่แปลงนะคะ ก็คูณเอา ลงทุนรอบละสองพันนะไม่ได้ลงเยอะ ถ้าทำเห็ดตัวอื่นน่ะ ลงทุนเป็นหมื่นนะ ก้อนละแปดบาท ถ้าลงพันก้อนก็เท่าไหร่แล้ว ลงน้อยก็ไม่พอขาย ถ้ามาเป็นเชื้อราเห็ดก็ไม่ออกเองนะ เห็ดก้อนน่ะ ทำเหมือนจะง่าย แต่ก็มันไม่ง่ายนะ ดูแลยากเหมือนกันนะ เห็ดก้อนน่ะ เห็ดฟางก็ไม่ใช่ว่าจะง่าย ก็ทำยากอยู่ค่ะ แต่ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะทำ ที่จะยึดอาชีพ ชอบเห็ดตัวนี้ มันก็ไม่ยากจนเกินไปหรอกค่ะ ถ้าเราตั้งใจทำ ใหม่ๆมันก็จะได้น้อยหน่อย อย่าไปคาดหวังอะไรมากมาย จะไปเออ เห็นป้าทำได้ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบโล ก็จะทำตาม แต่ว่าประสบการณ์ชั่วโมงบินเรายังน้อย เราก็จะได้น้อย ได้ไม่เยอะ แต่ก็ไม่ขาดทุนนะ ก็พยายามทำให้ได้ พัฒนาตัวเอง พัฒนาฝีมือเราไปแต่ละรอบ รอบนี้เราได้แค่นี้ รอบหน้าเราต้องได้เยอะกว่านี้ เราก็ต้องตั้งเป้าไว้นะคะ ทำเห็ดฟาง หัดเพาะใหม่ๆป้าก็ได้แค่ สิบโลยี่สิบโลสามสิบโลขยับมาเรื่อยๆไม่ใช่ว่าจะได้เยอะเหมือนทุกวันนี้นะก็ พัฒนาฝีมือตัวเองมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆก็จนได้รอบละร้อยกว่าโลนี่แหละค่ะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ จะทำงานต่อค่ะลงคลิปแค่นี้พอ พอได้หอมปากหอมคอ ให้หายคิดถึงกัน อย่าลืมป้านะคะติดตามคลิปป้าคนที่ทำใหม่ๆนะคะ ป้าลงให้ละเอียดมาก มีเชื้อราก็บอกมีเชื้อราได้น้อยก็บอกได้น้อย ได้เยอะป้าก็บอกได้เยอะป้าไม่เคยโกหก ขาดทุนป้าก็ว่าขาดทุน อย่าไปใส่ปุ๋ยขี้โม้เหมือนคนอื่นเด้อเขาว่ามีปุ๋ยขี้โม้ด้วยของป้าไม่มีนะ ป้าเอาความจริงมาพูด ได้ก็คือว่าได้ไม่ได้ก็คือว่าไม่ได้จบข่าวค่ะจบนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ